อย่าเที่ยสเต็กกูไอ้สัตว์กูลืมตะกี้กูฝากไว้ใครรู้บ้างข้าวกี่จานตะกี้เจ็ดไอ้สัตว์เอ้ยกูก็ว่าแล้วกูลืมอะไรมึงเอาสเต็กกูมาคืนเลยสิบจานไอ้เฮี้ยมึงเชิดเหรอเมื่อกี้ว่ากูลืมเหรอะมึงเอาไอเฮี้ยแก๊งมึงชนรถกูอีก ใส่ได้ในตัวได้กี่อันวะถ้าสามสิบโลก็สามร้อยครับนะหนึ่งโลเท่ากับสิบอันนะเอากูมีสิบสองจุดห้าโลอัน,น้ำฝาของก,อก่อนได้ครับมึงเล,เล,เล็กไ,ไหมเล็กสี่ไอทังขับรถมาใกลห้หๆนะจะไ,ได้ไม่ต้องเดินยี่สิบห้าโลกี่อันวะยี่สิบห้าโลสองร้อยห้าสิบครับไม่ได้ครับนะเสียสองร้อยห้าสิบไปเลยไม่ได้ดิ 200 200สองร้อยก็ได้สองที่สองร้อยก็ได้ครับมึงเรียกไร้ทันนะอยุดตรงนี้แล้วนะหยุดยี่ิบบาทหนาแ้วได้ครับจะไม่มาเดินโหนะดึงเงินไปอะพี่แล้วผมจะเอาไหนอะต้องเปิดทีละกันพี่กิ๊บเงินให้ผมหน่อยสิบดอนกระเป๋ายี่สิบอ่ะมันเปิดมันต้องใช้เงินเหรอเปิดรถเนี่ยไม่นะก็เวลานั่นดึงมันจะอัพให้นะ แบบไม่ต้องแบบเปิดปิดใช่มันเป็นการดึงเงินเข้าไปมันจะได้ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดกระเป๋าครับเรียบร้อยสี่พันสี่ร้อยสี่พันสี่ร้อยเจ็ดเจ็ดไม่นะอะไรนะสี่พันสี่ร้อยเจ็ดเจ็ดใช่ไหมเจ็ดสิบเจ็ดโอ้ยกูดูผิดเดยมันเป็นใบกระท่อมเอาใบกระท่อมก็ได้ครับนะเอากรท่อมหวัดดำใช่โอเค มันปลูกไม่ได้เด้อแต่ต้นชนันปลูกไม่ได้ chanting, ด euh, stamps, leer, จะ้ะเอาปลูกไม่ได้ไม่ได้ดิเี้ยมเอาไปไม่ได้ถ้าปลูกไม่ด้ก็ยังเอาไปไม่ได้เอาไ้ครับหน่อยได้นะเอาไม่ได้เอาไม่ได้เอาได้ครับนะเอาได้อเอนี้ไปแทนเลขอะไรยี่ิบนะครับ ตไวนะดำโพนาขอไอเนี่ดีไปนั่นแหละไปท่อมไหนไม่ได้ไม่ได้ขอไม่ได้มันได้มันก็นี่เราตัลงกัน4ี่พันสี่สีส็ใช่ไหมเอ้ยสี้อยเ็สิบเ็ใช่ไหมไอส4 7สิบเ็ดก็ไปกระท่องมาได้ครับแพ็กแล้วได้สิบเบทห้าสิบสองโอ้โหสิบขวดนมสิบกล่องห้าร้อยี่สิบ เฮ้ยม variance, ันได้แ okay. ค่นี้จริงๆไปกระท่อมให้ไม่ได้โอเคครับโอเคครับพี่ถ้าเราดูคนในแก๊งพี่เฟอร์เขาเข้ามามันยิ่งเผ็ดไปกว่าอ๋อเหรอไม่ดึงแล้วไม่ดึงม่ดึงแล้วกดูไม่ดึงไม่ดึงไมดึเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไมดึงคุยคุยกันคุยยังแป๊บนึง เฮียโกงคนมาเยอะไอสัตว yeah. ์ถึงเวลาบ้างกูขอถอนทุนหน่อยเว้ยเฮียแม่งเอากูไปเยอะเด็กพวกนี้มันเอากูไปเยอะไอเบอีหน้าเฮียกูขายแร่ฟ้าไปสี่พันสี่สองล้านสามมึงคิดว่าไงไอเบยสี่สามสี่พันสี่สองล้านสามเฮ้ก็ก็ ั็ดีครับนะเจ็ดเี่ยสเตดกกูไอ้สัตว์กูลืมตะกี้กูฝากไว้ใครรู้บ้างข้าวกี่จานตะกี้เจ็ดไอ้สัตว์เอ้กูก็ว่าแล้วกูลืมอะไรไอ้เฮี่ยเจ็ดจานครับเฮ้ยมึงีย้บิลลี่มาดิ ไอ้พี่ี่ตู้ครับนะมันมันน้ำวิไรน้ำวิไลน้ำวิไรน้ำวิไลน้ำวิไลมีเรื่องอย dome, ู่ตู้ครับไปตู้เลยนะฮิคุเข้ามาแล้วกูลืมอะไรวะเออซิงเกอรมึงเอาสเต็กกูมาคืนเลยสิบจานไอ้เฮียมึงเชิดเหรอสวัสดีครับ ม่ได้ชวนไม่ได้ชวนลืมมึงคิดว่ากูลืมเหรอหึงลืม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 เอาไอ้เหี้ยแก๊งมึงชนรถกูอีกเดี๋ยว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 เขาได้ไอ้ฟาดข้อโท้าข้อเท้าเฮ้ยจอดข้างทางเลยไม่ได้เลยขโมยสเต็กกูไม่พอยังชนรถกูอีกมึงเคลียร์เลยหนามึงชนรถกูทำไมเนี่ยกูขับของกูดีๆโหตั้งไม่ไม่ไม่มึงเอามาเลยหมื่นหนึ่งสามที่หก โอเกินเกินเกินถ้ามึงจะชนอย่างนี้นะเมื่อให้พังไปเลยอ่ะเกินไรเฮียนั่นก็ขโมยสเต็กกุยเชียบิลลี่อ่ะครับโอเคนายกำลังปลูกใครวะโอ้โหครับมึงมาตื่นอะไรตอนสี่โมงคร okay. ึ himself himself. ่งเกินเกินกูยั่วไรเฮียยั่วแล้วไอ้เชี่ยกูก็นึกว่ากูลืมอะไรวะแม่งสเต็กกูไอ้เฮีย ทำไมกูคอนโทรลไม่ได้เลยวะเย็ดลูกแม่งกูเกือบเลยกูว่ากูลืมเฮ้ยอะไรไอสัตว์มันปนสเต็กขั่วมึงเอาขอโมยสเต็กขั่วไอสัตว์ ครับน้ามึงขโมยสเต็กกูผมไม่ได้ขโมยน้าไอชิบิลลี่อยู่ไหนกระเป๋าเบอร์เก้าพี่ระเสวัสดีกระเป๋าอะไรใอรมีสวัสดีครับพี่ชายเออสวัสดีไอชิบิลลี่มึงตบสเต็กกูสิบจานไอ้สัตว์มึงก็คืนมาเลยเจ็ดจานเจ็ดจานสิบจานกูจำได้มึงอย่ามาตอแหล มึงไม่ยังมึงไม่รีบหนีหรอกเช็คเลยไอ้เฮียมึงแดบไปสามไม่ไม่ไม่กินนะอย่ามาตลกมึงอย่ามาตลกเอาตังมาเลยเฮียพันเจ็ดสิบเอ็ดเออหายไปสามจานกูคิดมึงเฮียพันเจ็ดสิบเอ็ดก็บุญแล้วนะอย่าทำอย่างนี้น้าเดี๋ยวมากนะขอก็ะซิ้วแพงล้างเลยผมอีกหรอน้วเนี่ยครับก็มึงตบสเต็กกุยเฮียผมไม่ได้ตบผมลืมโอ้โดีัอดีแจ็คแล้วผมขอข้าวสักจานหนึ่งได้ไหมครับนะอะไรนะขอข้าวสักจานหนึ่ง ผมจะรว่วงนะผมไม่ได้กินเลยทั้งการนะอะไรขอจะเข้าวไปจานหนึ่งครับของก็ขายให้แล้วมึงยังจะเอาอะไรกับกูอีกไปบีน่าอ,อะไรเบเกเอเลสี่เนี่ยมึงติดตลกกับกูมากไปแล้วนะบิลลี่คือมึงคิดจะโกงพี่โกงน้องเหรอวะไม,ไม่นะครับเอาตรงๆหน้าโกงผมเขาไม่ใช่ผมโกงหน้าใคร <นะ S 2> โกงมึงมึงพูดดีๆมึงพูดดีๆนี่คนอยู่เยอะ พูดดีๆ <Tipp> อ <s> <m im ii> ่าพูดดีๆผมขอข้าวจานหนึ่งได้ไหมไม่ไม่ใครโกงมึงใครโกงมึงอไม่มีใครโกงครับผมโกงตัวเองครับนะตรนนี้ก็บอกแล้วนะเลิกนิสัยได้อย่างนี้ได้แล้วอียโอเคโอเคเราข้าวใช่ไหมอะเลสสี่คบนะเราข้าวใช่ไหมครับซื้อดีรออะไรอะโถ่ขอข้าวจานหนึ่งนะขอร้องไม่ได้ติดสตอรี่อะไรใช่ไหมไม่ได้ติดอะไรครับอืมขอบคุณค้าวข้าหน้าข้าหลังซื้อเผื่อด้วยนะซื้อพกด้วยเข้ได้ไหม เ <laughs> ลขสี่มันเลิกขนมลีกันไปหรือไงเลขสี่เรืงไรน,นะพี่เลขสี่ <'s> ผมฝากโปรโมทเพจสตรสตีมผมหน่อยได้ไหมได้ครับผมเชิญเลยครับเชิญเลยครับผมเชิญเลยครับเชิญเลยครับราชาเคเอสกินเลยครับอ่าหุ่นครับอร่อยมาก เธอเลยครับโปรโมทได้เลยครับเต็มที่ครับผมจะทำได้นะจ้โป๊กระเป๋าแล้วครับพี่บินเลขอะไรพี่เลขสี่เลขสี่ใช่เปลกระเป๋าอะไรเอาเลขให้หมดแล้วนะพี่นี่ลพี่บินกระเป๋าอะไรครับพี่เลขสี่เลขสี่ไอ้เมาดิพี่ลูกกี้ยงลูกกี้เอาว่ะเอาว่ะยาโจกว่ะใครับไม่มีเอดีครับใช่ใคไม่มีเอดีแกงไอเบย์รับนะอย่าโจกตีกับใครก็ไม่รู้วาวาครับไวายวายวไม่พอนะผู้หญิงกรเทียบเลย มึงแล้วนะนะไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยนะไม่รู้เลยตีกันเละเลยนะตีกันใครวะเพื่อเพื่อมึงอยู่ไหนเนี่ยไอ้เบ้มึงอยู่ไหนเนี่ยผมอยู่บนเขาสวัสดีครับสวัสดีครับสถานการณ์เป็นไงบ้างครับตอนนี้ตึงเครียดครับผมตึงเครียดตึงเครียดยังไงอ่ะมีอารมณ์เหรอเอ้ยไม่ใช่นะเมียลมแล้วได้ปล่อยใช่ไหมเลยตึงเครียดอธิยาหรือเปล่าครับใช่ครับ นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับมันแบบตึงเครียดเหรอสถานการณ์มันมันเกิดจากอะไรเรื่องเหมือนแบบคือเรื่องเรามันเริ่มแต่ตอนที่พบเครื่องมือเอเลี่ยนปราลาดใช่ป่ะไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อไม่ใช่เบนเทนเหรอเกิดขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวให้คนบอกเกี่ยวกันคุยไม่ลงตัวแค่นั้นเองครับอ๋อคุยไม่ลงตัวใช่ครับของจริงว่ะแล้วคืออันนี้ตอนนี้ใครนำไม่มีใครนำครับความรุนแรงระดับไหนละอุ้มฮะอุ้มอุ้มหายหรือว่าอุ้มแต่งอุ้มหายโอ้โหไม่ใช่ครับนะ โหแล้วเดือดกันขนาดนี้เลยเหรอใครเป็นคนเปิดเนี่ยเขาเปิดเราเฮ้ยคนพอๆกันด้วยหน้ามันสุดๆมันอยู่ห้างข้ามเมืองไม่แตลกจี๊ดเลยกำลังมันเมืองแตกอ่ะซู้ๆเป็นกำลังใจให้ครับผมขอบคุณครับจี๊ดเลยเจอคำว่าเมืองแตกกูจี๊ดเลยมาไอ้เนี่ยรถไปไหนเนี่ยมนพมนพถามหน่อยมนบมนบครับครับใส่แล้วพอปุ๊บมันหายเลยป่ะใช่หายเลยพี่ แ, <wield> แนะนำองุ่นอร่อยเอ announce, เอองุ่นองุ่นอเดตองุ่นอเดตสุดแล้วผมมองว่านะเขาบอกโคลานู่นี่นั่นอร่อยแต่ผมแบบองุ่นมันโอเคสุดแล้ว